100 บาทค่ะสาธุค่ะพร้อม
จะเป็นค่าน้ำมันเครื่องปั่นไฟที่วัดศรีวันเกิดนะคะ แต่ว่าที่วัดไม่มีไฟฟ้าค่ะใช้
เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บไว้ที่วัดถ้ำพระแดงไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัด
2 เหรียญละ
นั่น ได้แล้ว
เดินตรงๆก็ไม่ก็พ้น
จ้า เชิญจะร่วมทำบุญจ้า
รอดเดินรอดไปเลย
นะ ให้มันมี action เนี่ยนะ
แล้วถ่ายอยู่นั่นแหละทุกวิอยู่นั่นแหละ
อะไรนะ
ก็เอาถือนี้ด้วยถือนี้ด้วย เคล็ดลับคือต้องหยอดเงินก่อนกระซิบเคล็ดลับต้องหยอดเงินก่อนกระซิบนะ
แม่แดงเขียวนี่ตัดกันดีจริงๆเลย
ธรรมดา กางเกงกับนี้ใช่ไหม
ใช่
เข้ากันจริง
โอ้อย่างแน่นเลยตอนประมาณ5-6 โมงเย็นอ่ะ
แน่นมาตั้งแต่บ้านหนอง
เนี่ยแม็กเลยกระเด็นมาอยู่เนี่ยแม็กขึ้นอยู่สนามบิน แน่นจนมา
แสดงว่าเจ๊ตู้รีสอร์ทไม่ดีเนาะ ตอนนี้แล้วไปเต่างอยไกลไหมล่ะเต่างอย
น่าจะ10 กว่าโล
บอกให้ตาเป็นเงินเป็นทองเงินนองลูกหลานเป็นเศรษฐี
ใกล้ๆนี่แหละประมาณ200 เมตร เฮงเฮงเฮงนะสาธุ
ธนา